สวัสดีค่ะ ใครใครก็เข้าครัววันนี้นะคะ พบกับจุ๊บค่ะ เมนูที่จุ๊บจะเอามาในวันนี้นะคะ ก็คือเมนูชีสเค้กทุเรียนนั่นเองค่ะสำหรับคนที่ชอบทุเรียนนะห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวชีสเค้กทุเรียนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ จุ๊บได้ละลายเนยจืดนะคะ ละลายด้วยไมโครเวฟค่ะ จุ๊บใช้ไฟก็คือไฟสูงสุดเลยเนาะ แล้วก็ใช้เวลาที่ สิบถึงสิบห้า วินาทีค่ะ ก็ละลายให้มันเป็นน้ำแบบนี้เลย ส่วนตัวโอริโอนะคะ ที่จุ๊บใช้ก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ จุ๊บก็ได้บดเรียบร้อยแล้วนะคะ บดละเอียดเลย เพื่อนๆก็นำโอริโอค่ะ ใส่ในถ้วยใน bowl เนาะ แล้วก็ตามด้วยเนยจืดค่ะ อันนี้ก็ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว จุ๊บใช้เป็นเนยจืดหรือถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นออกเค็มนิดนึงก็สามารถใช้เนยเค็มได้นะคะ ตามชอบเลย พอใส่ส่วนผสมทั้งสองเข้ากันแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากันจนรู้สึกว่าตัวโอริโอนะคะ เป็นเนื้อเปียกๆแล้วก็เนื้อชุ่มๆค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นจุ๊บก็จะเอาไปใส่พิมพ์ค่ะ ที่กรุด้วยฟลอยด์เนาะ จุ๊บขอใช้เป็นไม้พายละกัน เนี่ยค่ะ คนจะรู้สึกว่าเนื้อมันจะเปียกๆแฉะๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เริ่มได้แบบนี้แล้ว พอได้แบบนี้แล้วนะคะ จุ๊บก็จะนำตัวโอริโออันเนี้ยค่ะ มาวางลงในแม่พิมพ์ที่จุ๊บกุด้วยฟลอยด์แบบนี้ นี่เลยค่ะ กุให้เรียบแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำตัวโอริโอวางลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วก่อนนะคะ ก่อนที่จะกด พอเกลี่ยให้เท่ากันแบบนี้แล้วค่ะ ก็ใช้ช้อนนะคะ กดลงไปแบบนี้เลย ให้มันแบนลงไปเนาะ โอเคค่ะ จุ๊บก็กุละเอียดแล้วก็ไม่สีกุแน่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะเอาเข้าตู้เย็นค่ะ แช่ไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าตัวโอริโอนะคะจะแข็งค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากขั้นตอนนี้เนาะเราจะมาทำตัวชีสเค้กกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จุ๊บก็จะมาทำตัวชีสเค้กค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็จะตีวิปปิ้งครีมก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าจุ๊บจะนำตัวนี้ไป fold กับตัวเนื้อชีสเค้กเนาะเดี๋ยวจุ๊บจะใช้มือตีค่ะ เพราะว่าขั้น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ปริมาณมันนิดเดียว แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่สะดวกก็สามารถใช้เครื่องตีได้เหมือนกัน ก็เทวิปปิ้งครีมลงไปใน bowl เลย แนะนำนะคะว่าวิปปิ้งครีมต้องเป็นวิปปิ้งครีมที่แช่เย็นจัดนะคะ ไม่งั้นจะตีไม่ขึ้นค่ะ แล้วเราก็ตีด้วยตะกร้อนี้เลยค่ะ จนมันขึ้นฟูหรือว่าขึ้นยอดแข็งนะคะ นี่ก็เป็นวิปปิ้งครีมนะคะที่จุ๊บตีที่จุ๊บตีขึ้นตั้งยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็จะนำตัวนี้ค่ะเข้าแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาตีตัวเนื้อชีสเค้กกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการตีครีมชีสค่ะ ขั้นตอนแรกใส่ตัวครีมชีสอันนี้ลงไปเลย ครีมชีสอันนี้นะคะ จุ๊บวางไว้ที่อุณหภูมิห้องเพื่อที่ให้มันนิ่มแล้วก็อ่อนตัวแล้วก็จะตีง่ายขึ้นค่ะ จุ๊บจะตีกับครีมชีสนะคะ รวมกับตัว น้ำตาลทราย สองอันตีให้ขึ้นฟูนะคะ ให้เขาเป็นสีขาว ใช้ speed กลางถึงสูงได้เลยค่ะ นี่นะคะจุ๊บก็ตีครีมชีสกับตัวน้ำตาลทรายค่ะ จนขึ้นฟูแบบนี้แล้วเนาะอย่าตีนานมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำ ชีสเค้กทุเรียน ฉะนั้นตัวชีสเค้กอะค่ะ ก็จะออกเป็นเนื้อเขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็แข็งตัวหน่อย ถ้าเราตีจนมันนุ่มไปอะค่ะ เนื้อมันก็จะอ่อน พอเวลาเราออกมาอุณหภูมิห้องอะค่ะ ตัวชีสเค้กของเราก็จะนิ่มแล้วก็จะไม่น่าทานนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่ตัวโยเกิร์ตค่ะ นี่แล้วก็ สิ่งสำคัญของเราเลยก็คือทาดาทุเรียนนั่นเอง ใส่มันลงไปเลยค่ะ อันนี้จุ๊บเลือกทุเรียนที่ค่อนข้าง ออกไปทางนิ่มนะคะ แต่ไม่เละนะ ถ้าเละเดี๋ยวมันจะกลิ่นแรงเกินไป อันนี้จะใช้เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็นทุเรียนชนิดอื่นตามใจชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ตีเข้าด้วยกัน นี่ค่ะ ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่นานมาก กลิ่นอาจจะตุๆหน่อยนะ ถ้าสมมติใครไม่ชอบทานทุเรียน เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเอาตัววิปปิ้งครีมนะคะ ที่เราได้ตีแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ จะนำมาโฟกับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าเตาอบกันค่ะ จุ๊บก็จะนำตัววิปปิ้งครีมนะคะ ที่เราได้ตีไว้ในขั้นตอนแรกเนาะ แล้วก็แช่เย็นเอาไว้ค่ะ จะเอามาโฟกับตัวชีสเค้กทุเรียนอันนี้เลย ก็ตักมันลงมาเลยค่ะ นี่ เนื้อทุเรียนหอมมาก ถ้าใครชอบทานทุเรียนนี้ต้องติดใจแน่นอน เนี่ยค่ะ โฟให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลย พอเราโฟเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาตัวนี้ค่ะ ใส่แม่พิมพ์ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบแบบรองน้ำค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะ มา เดี๋ยวเราก็เทใส่แม่พิมพ์ที่กุด้วยโอริโอเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่พิมพ์ที่กุด้วยโอริโอ จุ๊บก็จะนำชีสเค้ก เนี่ยค่ะ แล้วก็เกลี่ยลงมาเลย เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ พอหน้าเรียบแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจุ๊บก็จะนำเข้าเตาอบค่ะ แต่ว่าจุ๊บก่อนที่จะนำเข้าเตาอบนะคะ จุ๊บจะอบแบบรองน้ำค่ะ ก็คือว่าจะเอาถาดแล้วก็ใส่น้ำเอาไว้เนาะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ประมาณนี้ จะให้ดู นี่เลย เป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วเราก็จะนำถาดตัวนี้ค่ะ ใส่ลงไป อบรองน้ำแบบนี้เพื่อที่ให้ตัวชีสเค้กอะค่ะ หน้าไม่แตกเนาะ แล้วก็ไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ฟูแล้วก็ไม่ยุบอะค่ะ โอเค พอเราใส่แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะนำเข้าเตาอบค่ะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ อบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวอบเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นชีสเค้กทุเรียนนะคะ ที่จุ๊บได้นำออกจากเตาอบค่ะ จุ๊บอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างแล้วก็พัดลมเลยค่ะ นาน ยี่สิบห้า นาที อันนี้จุ๊บก็ได้ปล่อยให้เย็นเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือจุ๊บจะเอาตัวชีสเค้กทุเรียนอันนี้ค่ะ เข้าช่องฟรีซค่ะ เพื่อที่ให้มันแข็งค่ะ แล้วก็ง่ายต่อการจัดเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าช่องฟรีซอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าสมมุติท่านไหนจะแบบทำไว้ค้างคืนเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าช่องฟรีซกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นชีสเค้กนะคะ ที่จุ๊บได้ออกจากช่องฟรีซเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จุ๊บแช่ไว้ที่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จุ๊บก็จะหั่นชีสเค้กค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวจุ๊บก็จะดึงฟอยล์นะคะ ออกจากแม่พิมพ์ก่อน เนี่ยค่ะ นี่ ก็เป็นชีสเค้กนะคะ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องแช่ให้มันแข็งตัวนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาตัดนะคะ จะ มันจะไม่แข็งแล้วมันจะนิ่มแล้วทำให้ตัวชีสเค้กของเราเละได้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ จะตัดด้านข้างทิ้งไปก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัดขอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็ดมีดค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จุ๊บจะใช้เป็นตัวนี้เนาะ เวลาเสิร์ฟก็จะวัดที่ประมาณนี้ค่ะ ก็จะหั่นอยู่ที่ประมาณนี้ ให้พอดีกับ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ จุ๊บก็จะนำมาใส่ในแผ่นทองอันนี้ จุ๊บจะเอาชิ้นนี้ก่อน เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีตกแต่งกันเลย นี่พอตัดออกมาแล้วนะคะ ใส่แผ่นทองก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีตกแต่งกันค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ จุ๊บก็จะตกแต่งตัวชีสเค้กทุเรียนให้เพื่อนๆดูกันค่ะ จุ๊บก็ตัดหัวไม่สิตัดถุงบีบนะคะ เป็นแบบเฉียงๆแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆมีหัวบีบอะค่ะ ที่เป็นแบบเฉียงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจุ๊บจะบีบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บีบให้ได้ประมาณนี้เลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตกแต่งด้วยทุเรียนอย่างนี้เลย อันนี้นะคะก็เป็นชีสเค้กที่จุ๊บได้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานใช่ไหม สำหรับอัตราส่วนและวิธีทำนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้จุ๊บไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย